รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานตนเอง เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ Obec Award รางวัลที่เสนอขอ ครูผู้สอนยอดเยี่ยมการศึกษาพิเศษเรียนร่วมด้านวิชาการ ผู้ขอรับการประเมิน นายชัยวัฒน์ อาสานอก ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ องค์ประกอบที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาการของเด็กพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกกุง เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรวม โดยเข้าร่วมโครงการโรงเรียนแกนนำจัดการเรียนรวมเมื่อปีการศึกษา 2552 จนถึงปัจจุบัน มีนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษจำนวน 25 คน จำแนกเป็น 2 ประเภทคือ ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ 24 คน และประเภทบกพร่องทางสติปัญญา 1 คน ผู้เข้ารับการประเมิน ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนที่มีความต้องการและความจำเป็นพิเศษของโรงเรียน มีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนโดยการวิเคราะห์และคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล และดำเนินการวางแผนจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละคน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ใช้กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำแผน IEP แผน IIP ผลิตสื่อนวัตกรรมให้สอดคล้องกับประเภทและความสามารถของนักเรียน จัดทำเอกสารประกอบการเรียนต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ตลอดจนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร ส่งผลต่อพัฒนาการและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่ดีขึ้น นอกจากนั้นแล้วยังใช้แนวคิดและทฤษฎีต่างๆ ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ และจัดทำนวัตกรรมเพื่อใช้ในการพัฒนาตามศักยภาพของนักเรียนรายบุคคล โดยใช้หลักการ 3R1L ดังนี้ Routine สอนสม่ำเสมอ Repeat การสอนแบบให้ทำซ้ำๆ Relaxation การสอนแบบผ่อนคลาย ไม่สอนเนื้อหานานเกิน 15-20 นาที Love สอนโดยใช้ความรักและใส่ใจ การพัฒนาดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น สามารถวาดภาพระบายสีและร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ไปแข่งระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและระดับชาติรวม 14 รายการ ตัวชี้วัดที่ 2 คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนหรือผู้รับบริการ นักเรียนเรียนร่วมผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลาง ได้เข้าร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ กิจกรรมอิ่มบุญ กิจกรรมวันแม่ วันพ่อ นักเรียนเป็นผู้มีวินัยมาโรงเรียนตรงเวลา ไม่หนีเรียน มุ่งมั่นในการเรียน รับผิดชอบในงานที่ครูมอบหมาย รักความเป็นไทย เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที มีจิตสาธารณะ เช่น ทำความสะอาดห้องเรียน ทำความสะอาดเขตบริเวณรับผิดชอบ เป็นตัวชี้วัดที่ 3 ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต นักเรียนเรียนร่วมมีการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และมีความคิดสร้างสรรค์เป็นที่ประจักษ์ องค์ประกอบที่ 2 ด้านกระบวนการพัฒนาผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการนำแผนไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน มีการประเมินผล และมีการปรับปรุงแผน จัดทำแผน IEP IIP IFSP องค์ประกอบที่ 3 ด้านการวิจัย ผู้เข้ารับการประเมินได้ทำวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษเรียนรวม จำนวน 5 เรื่อง ยกตัวอย่างเช่น การพัฒนาชุดนิทาน ชุดสนุกกับสระ โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบชัยวัฒน์โมเดล เพื่อพัฒนาความสามารถในการอ่านคำพื้นฐานภาษาไทยของนักเรียน ที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ความสามารถในการเขียนสะกดคำพื้นฐานภาษาไทยของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้แบบฝึกทักษะชุดภาพส่งเสริมการเรียนรู้คำศัพท์ องค์ประกอบที่ 4 ด้านการพัฒนาตนเอง นำผลการศึกษาค้นคว้าในการปฏิบัติงาน โดยศึกษาสำเร็จระดับปริญญาโท และเข้ารับการอบรมเพิ่มพูนความรู้ที่ภาครัฐและเอกชนจัดขึ้น ได้ศึกษาความรู้เพิ่มเติมจากการเข้าเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ UTQ มีการประชุมอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน ศึกษาต่อ ในช่วงระยะเวลาปี 2560 ถึง 2564 รวม 24 รายการ การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามมาตรฐานวิชาชีพครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยใช้แนวคิดการทำงานดังนี้ ครูต้องเป็นผู้มีความรู้ดี รู้จักการถ่ายทอดความรู้ให้ศิษย์เข้าใจ การประเมินผลควรให้โอกาสผู้เรียนได้ประเมินหลาย ๆ ครั้ง มีหน้าที่สอนนักเรียนควรรู้จักนักเรียนในลักษณะที่แตกต่างกันและเข้าใจธรรมชาติของนักเรียน จากผลการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ผู้เข้ารับการประเมินได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครูผู้สอนดีเด่นการศึกษาพิเศษเรียนร่วมประจำปี 2564 รางวัลครูดีในดวงใจประจำปี 2563 และ 2564 รางวัลคุรุสดุดี ประจำปี 2564 รางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปี 2564 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง Best Practice ด้านการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนเด็กพิการเรียนรวม ประจำปี 2561 และรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ Obec Award ครูผู้สอนยอดเยี่ยม การศึกษาพิเศษเรียนร่วมด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประจำปี 2563 ที่ 5 ด้านการเผยแพร่ผลงาน มีการนำผลงานไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นที่ยอมรับของหน่วยงาน ชุมชน และองค์กรต่างๆ เป็นวิทยากรนิเทศให้คำปรึกษาในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และในระดับชาติรวม 8 ครั้ง มีผลงานที่ได้รับการตีพิมพ์ เผยแพร่และเป็นที่ยอมรับ โดยลงในวารสารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ทุกปีการศึกษา นำเสนอโดยการจัดนิทรรศการและนำเสนอให้ผู้มาเยี่ยมชม องค์ประกอบที่ 6 ด้านการมีส่วนร่วม เป็นกรรมการคณะทำงานของหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับจังหวัด รวม 6 ครั้ง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานองค์กรต่างๆ รวม 8 ครั้ง มีสัมพันธ์อันดีกับชุมชน